เพราะว่าแต่ละคนน่ะจะมีปัญหาที่เราเจอไม่เหมือนกัน แต่พี่มีความรู้สึกได้ว่า TRINITY เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพี่ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจุรีรัตน์แสงเงินค่ะ เป็นนักธุรกิจบริษัท TRINITY พี่จะขายเป็นพวกประเภทของกินค่ะ ของกินนะถามว่าบางวันเราก็จะขายได้ในปริมาณที่เยอะ ในปริมาณที่น้อย มันต้องแข่งกับเวลา แล้วสิ่งหนึ่งก็คือการลงทุน ซึ่งเราไม่มั่นใจว่าวันเนี้ยเราลงทุนไปเท่านี้เนาะ เราจะได้กลับมาเท่าที่เราคิดไว้ทุกๆวันหรือเปล่า เป็นคนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับเครือข่ายเลย เพราะเราไม่คิดว่า เราจะต้องมารู้จักว่าเครือข่ายมันคืออะไร ไม่เคยค้นหาคำคำนี้ แค่ฟังแล้วก็ผ่านไป เพราะมันไม่ใช่วิถีหรือว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ ในคอนโซลของคนที่แบบหาเช้ากินค่ำ เพราะว่าพี่มีอาชีพเป็นแม่ค้าที่เช้ามาก็คือจะออกไปขายของ ถามว่าคำว่าเครือข่ายไม่ได้อยู่ในประเด็นเลย ตอนแรกนี่ก็จะได้รับการเชิญมาจากพี่ปิง และก็พี่สิริภารื่นเริง พี่เจ๊เนาะ เป็นคนชวนให้มารู้จักกับ TRINITY ก็ลองดูเพราะเขาคิดว่าเราทำได้ แล้วก็เขาก็เลยให้โอกาสโดยการที่ให้เราไปที่บริษัทค่ะ ไปนั่งฟังไปอะไรแบบนี้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะที่เราไม่รู้ ว่ามันยังมีวิธีทางในการสร้างรายได้ เพราะโลกของเรามันเป็นแค่โลกหาเช้ากินค่ำใช่ไหม มันเป็นโลกแคบๆก็ว่าได้ แต่พอว่าเราได้ไปตรงจุดนั้นเราไปนั่งฟัง เฮ้ย มันมีนะ มันมีวิธีที่แบบหาเงินได้ แล้วมันสามารถตอบโจทย์เราได้ โดยที่เรา ได้ทั้งรายได้ และก็ได้ทั้งเวลา อาชีพที่พี่ทำอยู่คือแม่ค้าน่ะ มันไม่สามารถตอบโจทย์เวลาให้ลูกได้ เหมือนโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยเราไม่สามารถที่แบบ เราไปอยู่กับลูกได้แค่ไม่กี่วันเนาะแต่เราก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะมาทำอาชีพของเราเพราะทุกคนมีภาระ ใช่ และพี่ก็ไม่เคยที่แบบ support ลูกตัวเองได้ไม่ว่าลูกบอกว่าอยากได้อะไรแบบเนี้ยพี่ก็จะต้องใช้คำว่ารอก่อน แต่พอได้รับโอกาสจากตรงเนี้ยค่ะเข้ามาทำงานเครือข่ายกับพี่ปิงกับพี่เจ๊กับบริษัท Trinity มันทำให้พี่มีความรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมันเปลี่ยน และมันก็ทำให้เรามีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากที่ลูกเราเคยขอว่าอันเนี้ยอยากได้เนี้ยอยากได้เนี้ยเราเคยมีคำว่ารอก่อนแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ตอนนี้ไม่แล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่ก็คือทุกคนนักเรียนทุกคนนี่ก็คือจะห่างหายแล้วก็ลืมพี่แอนไปเลย <laughs> เป็นความฝันที่ตอนเป็นบริษัท Trinity เนาะ คือท่านประธานจะให้เราหยิบความฝันของตัวเองมาใส่ไว้ในแผ่นกระดาษแล้วก็เขียนไว้ซึ่งบ้านนะพี่แอนก็มีอยู่แล้วแต่ก็อาจจะแค่ต่อเติมและพวกนี้คือความฝันของพี่แอนเนาะ แล้วเรื่องรถอะค่ะมันเป็นสิ่งที่อยากจะได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เราก็มีความรู้สึกเหมือนว่า มันยังไม่พร้อมเราอยากให้ทีมเราโตมากกว่านี้ชีวิตเราโอเคมากกว่านี้ใช่ไหมปีนี้ก็เลยมีโอกาสได้ออกค่ะแต่ในความฝันเราจะเป็นสีแดงเพราะก็จริงเราชอบสีขาว ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเมื่อเราได้รถใช่ไหมเราก็จะต้องทำพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเพราะถามว่ารถไม่อยากจะใช้ว่ารถคือภาระนะแต่อยากจะใช้ว่ามันคือสิ่งที่เป็นความฝันของเรามากกว่าเพราะพี่จะไม่คิดว่าความฝันของพี่คือภาระของพี่ไง พี่ก็เลยคิดว่าเราต้องผลักดันตัวเองแล้วก็ทำยังไงที่จะ ให้เราอะไปกับความฝันของเราได้ ทุกครั้งที่เจอเพื่อนเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอะไรพวกเนี้ยค่ะเรารู้ว่ามันยากกับการที่เราจะไปบอกใครสักคนหนึ่งว่าเนี่ย มาทำแบบนี้นะเริ่มแบบนี้นะแบบนี้ แต่พี่ก็พยายามบอกทุกคนว่า เราเจอปัญหากันทุกคนสิ่งเดียวที่เรา จะผ่านพ้นมันไปได้คือเราต้องอดทนและก็ให้โอกาสตัวเองเพราะว่าถ้าถามว่าเราไปพูดกับตาสี่ตาสาว่าเครือข่ายคืออะไรพวกนี้จะคนพวกนี้จะไม่เข้าใจเหมือนตอนที่พี่แอนตอนแรกก็จะไม่เข้าใจว่าเครือข่ายมันคืออะไรทำอะไรกันอยู่กับเครือข่ายเนี่ยแต่เมื่อวันหนึ่งพอเราเข้ามาอยู่ปุ๊บใช่ไหมเราจะรู้ว่าเฮ้ยนี่มันคือสังคมของคนที่เขาสร้างรายได้นะมันสร้างรายได้โดยที่แบบไม่ต้องไปตากฝนตากแดดหรือไม่ต้องไปอดตาหลับขับตานอนเฮ้ยมันมีอยู่จริงโลกใบนี้มันไม่ใช่แค่โลกความฝันแต่เมื่อพอเราเข้าไปลึกอะเราจะเริ่มรู้และเริ่มขวนขวายหาความรู้เกี่ยวกับระบบเครือข่ายโดยการเอาหนังสือเล่มนั้นมาอ่านหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่า มันใช่จริงทำไมอีกคนหนึ่งเขาถึงรวยได้ทำไมอีกคนหนึ่งถึงมีชีวิตที่ดีได้ เมื่อก่อนพี่แอนเคยแอบมองคนที่แบบเฮ้ยทำไมต้องพกทั้งโน้ตบุ๊กทำไมต้องถือทั้งโทรศัพท์เขาทำอะไรวะแล้วทำไมชีวิตเขานั่งสบายมากทั้งๆที่เขาอยู่หน้าโน้ตบุ๊กแบบเนี้ยแล้วเขาเอาอะไรกินวะแล้วทำไมเราต้องดิ้นรนขนาดนี้อะไรแบบคือสิ่งที่เราแอบคิด และพอมาถึงจุดนี้เฮ้ยกูเข้าใจแล้วว่ามันใช่อ่ะคือมันมีจริงนะเว้ยแล้วพอเรามาเจอตรงจุดที่ว่าอันนี้ก็โทรศัพท์อันนี้ก็โทรศัพท์อันนี้ก็โน้ตบุ๊กเราก็ว่าเฮ้ยมันก็น่ารำคาญอยู่นะพอเข้าอีกที <laughs> ก็เลยรู้ว่าอ๋อโลกของเครือข่ายมันเป็นแบบนี้คือมันเป็นการสร้างรายได้ที่แบบแม้แต่เราหลับหรือเราเนี่ยก็ยังเกิดรายได้ตลอดเวลา